แจก
ใจเฉยเลย
เฮ้ย
โหดเวอร์
เดี๋ยวผมมานะครับ
อืม
ผมไหนๆเติมมาตังค์
ฝาก
โอ้ถ้าเป็นอีแก้วอีคำนี่คือวิ่งกลับบ้านแล้วนะนี่
ฝากด้วยแล้วกัน
ลูกศิษย์ลูกหา
ฝาก ฝากด้วยแล้วกัน
ปะ
เอ้าอัพไม่กลับเหรอ
ยังครับ
เอ้ยกูทิ้ง item ไว้ที่พื้นซะแล้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะใช่ แต่มีคนต่อตาม
กลับทำไมดอกบัวก็มีแล้วเดี๋ยวก็ได้รองเท้าเขียวแหละ
อุ้ยติดตามด้วย อุ้ยได้ไหม เจิดช้าจังเลย
นั่นดิ
นี่แน่
เออโง่ชิบหายเลย
เฮ้ย
เจ้าอะไรของแม่งวะ
ดูเตอร์ครับวางของได้เลยฮะ
ไม่ทันละอัพถึงแล้ว
มาแล้ว
ของถึงตัวแล้วอัพ
ไม่ได้จะเอาไปให้นะ วางของเพื่อตี ตีทิ้ง
เฮ้ย กูก็ผ่านเลนให้บอสมึงนี่ ผ่านเลนเหมือนกันเห็นป่ะทุกคนก็ผ่านเลนเหมือนกันหมดอะผมก็
เหี้ยอะไรครับเนี่ย เพิ่ม ขออย่างนึงได้ปะชมบอสบอกบอสสุดเก่งบอกอย่างเงี้ย
ผมครับผมวาร์ปลงนะเติมขวดไหมฮะ
อ่าได้ได้ได้
อ่ะนะ
เออ